คิดดูสิครับว่า ผู้เชี่ยวชาญที่มาต้องจ่ายเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายอะไรที่ยังคงค้างกันอยู่หรือเปล่า หรือการพูดจาปราศัยกันมีการกระทบกระทั่งกัน จนถึงขนาดที่ว่าอาจจะไม่ค่อยอยากคุยกันหรือเปล่า อ๋อแถลงไปแล้วนะครับโอเค ไปจับกระแสดูเอา นะครับ ไปจับกระแสดูเอาว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไร แต่สำหรับผม ผมถือว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นะ และบังเอิญมีไอ้คนปั้นหน้าปั้นโหนกนะครับ หมีเหม็นนะฮะนะครับ มีการร้องไห้ด้วยเห็นไหมครับทุกท่าน <laughs> มีการร้องไห้ด้วยไอ้ไม่ใช่ เดี๋ยว ร้องไห้บอกปลื้มใจในพยานมากๆนะครับผมก็ไม่รู้แล้วครับ นะครับ หมดความหวังนั่งน้ำตารินข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว รับรองได้ครับหลังจากวันพรุ่งนี้จะมีแต่40ดีกรี วันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งปั้นหน้าปั้นโหนก มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งปั้นหน้าปั้นเจ๋อนะครับ นะ <coughs> นะฮะ ร้องไห้ด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้แต่ที่รู้แน่ๆคือ ท่าทางไม่ค่อยจะดี มีคนบางคนบอกเป็นยังไง มีคนบางคน ส่งข่าวสารไปยังน้าคนหนึ่ง ตกเป็นจำเลยบ้างรู้สึกอย่างไร ผมตอบแทนนะฮะผมตอบแทนน้าคนนั้นเลย ไม่รู้สึกอะไรเพราะ จิ๊บจิ๊บ คดีจิ๊บจิ๊บ คดี288กับ393เนี่ย393เนี่ย ต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหว393ไม่จำเป็นต้องประกันตัว นะเสียค่าปรับกลับบ้าน เอ้ยแต่288นี่ประหารชีวิต นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะ คดี393เนี่ยยังไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะนะ แต่ดูแนวโน้มแล้วนะเขาจะชนะนะผมบอกก่อน ทีมงานทนายนะครับที่จะไปสู้คดีกันเนี่ย ผมมีความมั่นใจว่าเขาน่าจะชนะ ไม่น่าจะละชนะแน่นอนครับเพราะผมดูแล้ว นะครับอันนี้ต้องฝากทนายลูคัสนะไม่ใช่ผมนะ ฟังดีๆนะครับคดีนั้นไม่ใช่ผมเป็นทนายนะครับ นะฮะ นะทุกท่าน คือไอ้สองคนนี้เนี่ยนะครับก็ยังคงไม่สำนึก ครับยังคง โอหังอหังกาอยู่ตลอดเวลายังคงโอหังยโส นะครับยังคงโอหังยโสครับพี่น้อง นะฮะ นั่นน่ะสิ <laughs> นะฮะ คุณแม่เขาก็ถามไปเหมือนกันแต่ผมเอามาต่อ นะ <coughs> แถลงนะไม่ใช่แถลงนะ ถ้าวันใดที่ใครบางคนแถลงแสดงว่าไม่ดีเท่าไหร่ การแถลงข่าวเป็นเพียงการสร้างภาพบางอย่างให้กับ FC ได้สบายใจ ก็เป็นอย่างเช่นเคย ก็ยังเป็นอย่างเช่นเคยคือยังสบายดี นะครับแต่สำลีแปะหัวหรือเปล่าไม่รู้ ทุกท่านวันนี้ใกล้ถึงจุดอวสานแล้วว่าจะบวกหรือลบ เราเพียงแต่เป็นผู้ชม จ้ะ ถ้าเป็นบวกเขาก็เฮถ้าเป็นลบ เราก็เฮ นะครับแต่ทุกอย่างอย่าไป เอาจิตของเราผูกพันจนกระทั่งกินไม่ได้นอนไม่หลับแพ้ไม่ได้ เดี๋ยวจะกลายเป็นโรคประสาทนะครับ นะเผื่อใจไว้บ้างบางอย่างเนาะแต่เราเชื่อมั่นของเรา นะครับ เราเชื่อมั่นของเราเราเชื่อในกระบวนการยุติธรรมสวัสดีแฉยันเงาครับเดี๋ยว ผมตอบพี่อีกทีแฉยันเงาเรื่องเสื้อนะครับเดี๋ยวผมจะตอบในไลน์ เราเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเราเชื่อมั่นในอัยการและตำรวจ นะครับเราเชื่อว่า หลักฐานนะครับพยาน ต่างๆที่มีการนำสู่ศาลเนี่ย มีน้ำหนัก เอาผิดคนบางคนได้ นะครับ นะฮะ คุณ YB14 บอกว่าอะไรนะครับธรรมดาของสันดานโจร <laughs> นะครับ นี่พี่คนนึงบอกแพ้ไม่ได้นะพี่อะไรวะ พี่ คุณบุญนภาบอกว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนคือ ทุกอย่างเป็นไปตามกรรม ถึงแม้เราจะมีความตั้งใจว่าเขาน่า จะเป็นผู้กระทำความผิดแต่ถ้าผลออกมาไม่ใช่เราก็ต้องทำใจเราก็ไปสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์ แต่สำหรับผมนะฮะ ผมมีความเชื่อมั่นว่าเอาผิดได้ นะครับ ไม่แพ้แต่อนาคตอยู่ที่คุกนะฮะ สวัสดียิ้มสบายๆสวัสดีแฉยันเงานะครับสวัสดีอัญชรีคุณยุพินคุณวันนาวคุณนิมิตนะครับ แล้วก็คุณโมจังโสดแต่ไม่สิง ทุกท่าน ผมดูอาการแล้วน่าเป็นห่วง นะครับน่าเป็นห่วงว่าจะติดคุกแน่ๆนะครับ นะฮะ เพิ่งฟื้นนะฮะ เพิ่งฟื้นเมื่อวานฉลองหนักไปหน่อย นะครับคุณคอยดูก็แล้วกัน คุณสังเกตจากอากับกิริยาอาการเวลาแถลงข่าวหรือการพูดอะไรก็ตาม เริ่มจะเป๋ๆ เริ่มจะเป๋ๆพยานที่มาในวันนี้ หรือมาในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่พยานที่เป็นเนื้อเนื้อครับเป็นพยานน้ำน้ำ เหมือนเชียร์มวยครับแต่เรามั่นใจว่าชนะก็เต็มที่ นะครับ นะแต่เขาก็มีความมั่นใจของเขาว่า น่าจะรอด แต่ผมไม่ ค่อยเชื่อว่าจะรอดผมเชื่อว่าน่าจะโดน ผมเชื่อว่าน่าจะโดนครับ โดยเฉพาะการออกมานั่งพูดจา ในลักษณะ เหมือนกับเปรียบเทียบ น้าบางคน เป็นไงตกเป็นจำเลยแล้วรู้สึกยังไง ไม่รู้สึก ไม่รู้สึก เพราะมันเป็นคดีลหุโทษ นะครับ มันเป็นลหุโทษมันเป็นคดีจิ๊บ แต่คดีของใครบางคนต่างหากนะครับที่หนัก ถ้าพลาดเมื่อไหร่แม้แต่นิดเดียวประหาร แต่คดีของน้าเขาปรับ คุณดูอัตราโทษเลยครับปรับ กับประหาร คุณคิดว่าใครน่าจะเครียดกว่ากันอะ ปรับกับประหารเนี่ยใครเครียดกว่ากันน่ะ ไม่น่าเลยนะไม่น่ามาเปรียบเทียบเลยนะจริงๆฟ้ากับเหว แล้วก็เป็นความโง่เขลามากที่เอาไปเปรียบเทียบว่า ตกเป็นจำเลยแล้วรู้สึกอย่างไรอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ก่อประโยชน์อะไร สวัสดีคุณอัญชลีพี่เอ็มซิดนีย์นะครับคุณชอบปากกานะครับ นะครับคุณมนูบอกปรับสู้สุดด้วย นะครับ แน่นอนครับคุณจีจี้ครับสามศาลแน่นอนครับ นะครับสามศาลแต่ยกที่หนึ่ง มันก็ถือว่าเป็นการเก็บคะแนนเก็บแต้ม นะครับ ถ้าทางฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองชนะก็เก็บหนึ่งแต้ม เขาเรียกว่าเป็นต่อ นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่เช้ายันบ่าย นักข่าวภาคสนามของเรานะครับเกาะติดอยู่ตรงนั้นเนี่ย รายงานข่าวแบบตลกตลกด้วย